สวัสดีทักทายทุกๆคน วันนี้ยายจะพาทุกคนมาทำต้มฉับฉ่ายนะ มีผัก ยายหั่นไว้แล้วเนาะล้างทำความสะอาดไว้แล้วมีกวางตุ้งกระหล่ำผักกาดใบตั้งโอรวมกันแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น น่องไก่กระดูกหมูปีกไก่นะ ก็ใช้ประมาณนี้กะกะเอาเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นกระเทียม อันนี้ก็จะเป็นสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีเนาะทุกคนเนาะนี่ มีแค่นี้แหละไม่ยุ่งยากทุกคน เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะ อันนี้ยายตั้งหม้อไว้แล้วนะทุกคน ยายจะใส่สามเกลอลงไปเลยเนาะ กะเอานะทุกคน ไม่มีสูตร <laughs> สูตรอยู่ที่เราชิม ทำไปปรุงไปทุกคน อันนี้ก็จะผัดเนาะ ผัดให้มันหอมอะทุกคน แต่ยายยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะเนี่ย <laughs> เพราะในนี้มันยัง เดี๋ยวยายก็จะเติมน้ำมันลงไปเนาะนิดนึงไม่ต้องเยอะทุกคน พอละ ผัดจนกระทั่งมันหอม เดี๋ยวมันหอมแล้วเราก็จะใส่หมูใส่ไก่ลงไปเนาะ ผัดจนกระทั่งมันหอมแล้วทุกคน เราก็ใส่ไก่ใส่หมูลงไปเลย นี่ ใส่ลงไปเลยเนาะ เราก็จะไปผัด ใส่ไก่ใส่หมูลงไปแล้วเราก็ผัดนะทุกคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เยอะมากเลยทุกคน <laughs> หม้อใหญ่ๆนี่แหละยายๆต้มทีหนึ่งมันก็จะเยอะหน่อย แต่เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะเพราะใส่ผักใส่อะไรมันก็ยุบลงนั่นแหละ ถึงผักจะเยอะก็เถอะ เนี่ยเราก็จะ ผัดให้มันสุก ให้มันสุกประมาณหนึ่งเนาะทุกคน ยายๆก็ผัดสุกมาประมาณนี้แล้วนะทุกคนเนาะ สุกประมาณนี้แหละ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปต้มต่ออยู่ดียายๆก็จะย้ายเตาเนาะ จะย้ายเตา เอามาไว้เตานี้ นี่มาไว้เตานี้กันเนาะ เพราะเดี๋ยวเตานี้ยายๆจะผัดผัก ใส่เตานี้นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปมาผัดผักกัน กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันไปเลยทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะเนาะนิดเดียวพอแล้วเราก็จะใส่กระเทียม กระเทียมผัดให้เหลือง กระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยทุกคน ใส่ลงไป <laughs> อันนี้ใส่เข้าไปล้าง แล้วเราก็เติมน้ำลงไปเนาะ ผักมันจะได้สุกง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนผักยุบ นี่จ้า เราผัด ผักยุบประมาณนี้แล้วนะทุกคน เนี่ย ยุบประมาณนี้แล้ว ยายๆก็จะเอามาใส่หม้อนี้ หม้อนี้ ยายๆที่ยายๆใส่ ผัด กระดูกหมูผัดไก่ไปแล้วเนาะ นี่เห็นไหม เราก็มาเทลงนี่เลยทุกคน หม้อนี้ยายๆก็ยังเปิดเตาไว้อยู่นะ เปิดไว้แบบ ยังไม่ต้องแรงมากเห็นไหมทุกคน ก็จะทำแบบนี้ยายๆจะผัดผักทำแบบนี้จนกว่าผักเราจะหมดเนี่ยทุกคนเห็นไหม นะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะทุกคน ยายๆก็จะผัดผักแล้วก็มาเติมใส่หม้อนี้ให้เสร็จนะ อันนี้ก็เป็นกระทะสุดท้ายแล้วนะทุกคน ยายๆผัดผักกระทะสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่หม้อ ใส่หม้อนี้กัน เยอะนะเนี่ยทุกคน เยอะมากเลย กระทะสุดท้ายแล้ว โอเค เยอะมากเลย <laughs> ตอนแรกกะว่าจะทำหน่อยเดียวนะเนี่ย ทำไปทำมาหม้อใหญ่อีกเหมือนเดิม ยายๆนี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันนะทุกคน ปรุงเครื่องกันก็จะใส่ซีอิ๊วดำเนาะ หรือซีอิ๊วหวานที่เรียกกันเนาะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวาน ใส่ไปแล้วแต่ชอบอะเนาะ ใครชอบสีเข้ม สี ดำมาก สีแล้วแต่ ยายๆก็จะไม่เอาดำมาก เพราะว่าไม่ได้ชอบ ดำอะไรขนาดนั้นเนาะทุกคน <laughs> เพราะมันคือต้มฉับฉ่ายเนาะ ไม่ชอบสีมาก เอาแค่สีพอประมาณเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จะใส่ ยายๆไม่ชอบน้ำนะ ไม่ชอบน้ำเยอะเห็นไหม สังเกตดูว่าน้ำต้มฉับฉ่ายยายๆจะไม่ค่อยมี เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกมาเนาะ ตอนเวลาเราเคี่ยวไปเรื่อยๆ น้ำผักมันก็จะออกเนาะทุกคนเนาะ เนี่ย แล้วก็จะเติมด้วย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวลงไปเนาะทุกคนเนาะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว เพราะยายๆใส่ไปหน่อยนึงก่อน เดี๋ยวไม่เค็มเราก็สามารถเติมได้เนาะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายสัก1ช้อนพอ เอา แค่ตัดให้มันมีรสหวานหน่อยอะทุกคน 1ช้อนนิดๆก็ได้อะ จริงๆแล้วถ้ายายๆทำกินเองก็จะไม่ใส่นะ แต่ทีนี้เด็กๆกินด้วยไง เด็กๆแล้วก็พ่อใหญ่กินด้วยก็เลยต้องใส่ สีมันยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เราก็สามารถเติมได้เนาะ เติมซีอิ๊วดำลงไปอีกนิดนึง เดี๋ยวยายๆก็จะเปิดเคี่ยวไว้เนาะ เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็เคี่ยวไว้ให้ผักเปื่อย นี่ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวน้ำผักมันก็ออก ยายๆลืมบอกว่าใส่ซุปก้อนลงไปด้วยเนาะ 4 ก้อน แล้วแต่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูก ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงไปเนาะ อาหารไม่มี การทำอาหารของยายๆไม่มีสูตร <laughs> ทำไปชิมไปทุกคนเนี่ยแหละ ทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันตอนมันสุกแล้วเนาะ หรือตอนเริ่มเปื่อยทุกคน โอเคนะ เริ่มเดือดแล้วทุกคน เห็นไหม เดือดแล้วผักมันก็ยุบลงไปแล้ว น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วเห็นไหมเนี่ย น้ำสีสวยกำลังพอน่ากินเลยเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยเห็นไหม น้ำเริ่มมี ยายๆใช้น้ำแค่รู้สึกว่าน้ำจะลิตรเดียวมั้งเนี่ยทุกคน ลิตรเดียวแหละ 1,000 1,500 น้ำลิตรครึ่ง ใช้น้ำแค่ลิตรครึ่งเองเนี่ย เดี๋ยวน้ำผักมันก็ออกไงทุกคนเนาะ เนี่ย น่ากินมากเลยทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวยายๆก็จะเบาไฟลงเนาะ แล้วก็จะเคี่ยวมันไปเรื่อยๆจนกว่าผักแล้วก็หมูไก่มันจะเปื่อยเนาะทุกคน น่ากินมากเลย หม้อใหญ่ๆ โอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง